ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะพามาดูนะคะ All New Triton ตัวใหม่ของเรานะคะ เป็น เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะคะ นวัตกรรมล้ำไปอีกปีหนึ่งไปเลยนะคะ เปิดตัวมาให้คนไทยเราได้ใช้กันก่อนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับ All New Triton นะคะ ตัวพามนะคะ ราคานะคะ ราคาน้องอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ในตัวสีขาวนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ และตัวที่ฟ้าจะพามาดูวันนี้นะคะ เราใส่ชุดแต่งแบบเต็มคันเลยนะคะ รอบคันมาให้ดูกันเลยนะคะ บอกเลยว่าคือมาเดิมๆเราว่าหล่อแล้วนะ เสริมชุดแต่งไปอีก โอ้โห หล่อขึ้นอีกอ่ะมาดูค่ะ ว่ามันหล่อขนาดไหนนะคะ มาค่ะด้านหน้านะคะ ลูกค้า ตรงฝากระโปรงนะคะ เราใส่เป็นสกู๊ปหน้าให้นะคะ สีเดียวกับรถตัดกับสีดำนะคะ หล่อสุดๆกันไปเลยนะคะ และตัว All New Triton ตรงนี้นะคะ จะมีโลโก้ Mitsubishi ให้นะคะ และกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ชุดแต่งนะคะ ที่เราเสริมเราไปให้ตัวนี้เราใส่ชุดแต่งvictor รอบคันให้กันไปเลยนะคะ อันนี้คือกันชนด้านหน้าของvictorแบบนี้กันเลย ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ พร้อมอ่าหูลากสีแดงนะคะอ่ะมาค่ะ ด้านข้างนิดนึงนะคะ มาดูกันหน่อยอ่ะตัวนี้นะคะเราครอบตัวสีให้แล้วนะคะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ ซึ่งปกติมันเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้า มาค่ะ ด้านข้างชุดแต่งvictorเช่นเดียวกันนะคะ คิ้วล้อใหญ่ๆแบบนี้พร้อมอ่ะกิมมิกนิดๆหน่อยๆให้มันดู match กับกระจังด้านหน้าของเราพร้อมโลโก้victorด้วยนะคะ แล้วถัดลงมาอีกนะคะ ตัวนี้ ล้อแม็กมาเวลนะคะ คลิปแดงนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ ตัวนี้นะคะที่มากับรถจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ เราใส่เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เพิ่มไปให้เลยนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะลูกค้าที่เราเสริมหล่อไปให้นี่เลยค่ะ เราหลังคานะคะ พร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือด้วยนะคะ และสติกเกอร์รอบคันแบบนี้กันไปเลยนะคะ เท่ๆอย่างที่บอกนะคะ สติกเกอร์ของเราก็มีมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ ให้ลูกค้าเลือกใส่กันนะคะ ชอบลายแบบไหนบอกได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะนี่เลยค่ะ กับข้างนะคะ เป็นของvictorเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าหล่อมากๆเลยทำให้ดูมีมิติแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเลยเนาะเอามาค่ะ ยังไม่พอนี่เลยค่ะ roll bar เหล็ก Outlander นะคะ แถมให้กันไปนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็น roll bar เหล็กมี สาม แบบนะคะ ตัวนี้ที่ฟ้าเอามาให้ดูเป็นตัวที่ท็อปที่สุดและหล่อที่สุดนะคะ ตีเป็นเส้นคู่มาให้พร้อมโลโก้นะคะ ด้านบนค่ะลูกค้ามีสปอตไลท์ให้ด้วยพร้อมไฟเบรกดวงที่สี่นะคะลูกค้าก็ใส่ให้กันไปแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์เลยเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวพาดูรอบคันแล้วเดี๋ยวฟ้ามาสรุปแคมเปญให้ดูนะคะว่าโปรนี้ใช้เงินเท่าไหร่นะคะ เชิญค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูรอบคันแล้วแบบถูกใจกันไหมคะ สนใจแบบนี้นะคะ โทรหาฟ้าได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งโปรโมชั่นก่อนจากกันไปนะคะ ตอนนี้คือดาวเริ่มต้นดาวที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมแต่งให้แบบนี้นะคะ ทุกชิ้นที่ฟ้าพาไปดูมาคือคุณได้ไปเลยนะคะ เริ่มต้นดาวที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือลูกค้าที่ไม่แน่ใจว่าเครดิตตัวเองเป็นยังไงก็โทรมานะคะ เราจะได้สอบประวัติแล้วก็จะได้ดูว่าเริ่มต้นดาวที่เท่าไหร่ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้ารอบหน้ามีตัวใหม่สีสีอื่นนะคะ ที่แต่งส่งมอบลูกค้าจะพามาดูอีกรอบนะคะ โอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ